Premium Beat dot com.
โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นงานแหวนโทพาสนะครับ ฝังหุ้มนะครับ ด้านบนเนื้อเนื้อโทพาสด้านบนเจียปกตินะฮะ แต่ด้านล่างจะเจียแบบตาสับปะรดนะครับ สังเกตมันจะ reflect แสงออกมาแบบบอบบอบไม่ไม่เหมือนปกตินะครับ การเจียแบบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการกระจายแสง ให้เท่ามากได้เท่าที่จะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเจียโทพาสเป็นเนื้อแบบถ้าเจียเป็นปกติแสงมันจะหาย เขาเลยต้องเจียแบบนี้นะฮะ ส่วนตัวตัวทองนะครับ เป็นทอง Jewelry นะครับ 18K นะฮะ ฝังหุ้มนะสไตล์มินิมอลจะดูใหญ่ๆนะฮะ จะดูใหญ่นิดนึง ก็เม็ดเดียวจบอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ ก็จะประมาณนี้ ฟึบ ปึ๊บ มาเริ่มเลย โอเคครับ โทพาสก็ไซส์นี้เป็นไซส์เจ็ด เจ็ด เจ็ดกะรัตขึ้นนะฮะเจ็ดกะรัตครึ่ง น้ำหนักรวมทั้งวงนี้ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์สาม กรัมนะฮะ อันนี้เป็นงานโชว์หน้าร้านนะฮะ สไตล์มินิมอลนะครับ ค่อนข้างใหญ่นิดนึง โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจดู เดี๋ยวผมจะแปะภาพนิ่งของมุมมองของต่างๆของวงนี้ไว้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคลิป ส่วนภาพหมุนนะสามร้อยแปดสิบองศาของวงนี้จะอยู่หลังอย่างคลิปนะครับ ท่านใดชอบชอบดูงานเกี่ยวกับ Jewelry หรือกรอบพระนะฮะ ดูเพลินๆนะฮะ ก็ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็กดฝากติดตามในเพจของ Facebook ด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.